เรายังยึดมั่นเรามีศักยภาพมันต้องมีสักคนที่มองเห็นเราแหละวะเราก็คิดแบบเนี้ย มินรู้สึกว่ามงมันมีอันเดียว มันแบบมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอาเป็นเอาตายที่ว่าฉันจะต้องเอามงนั้นมาอยู่บนหัวฉันพอฉันไม่ได้ฉันจะแบบโอ้ยไม่ได้นะฉันจะแบบไม่ขนาดนั้นก็ move on keep going ถ้าเราอยากได้มงจริงๆเราแค่กลับมาในวันที่เราพร้อมกว่าเวอร์ชันนี้เราอาจจะได้มงนั้นก็ได้ แล้วมินไปที่เราผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่เอ็นดูมินมากมินเก่งจังเว้ยอยากให้ผู้ใหญ่เอ็นดูเยอะๆเลยนะคะ อายุยังไม่เกินไปต่อเรื่อยๆแม่แต่ว่า มันมีค่าใช้จ่ายไงถ้าไปต่อเรื่อยๆงบบ่มีแล้วนะ สวัสดีฉันเป็นผู้ชม Hi ชินชาวเวียดนาม Happy to meet you here ชินชาว I can talk only this word ชินเจ้า <laughs> but really thank you to join on my life นะคะ พี่แอนโทยังคงเป็นคนที่สดใสและน่ารักกับเพื่อนเสมอแอนโทยังเป็นคนที่แบบว่าหน้าสวย <laughs> อยากใช้คำว่าชิบหายมากเลยก็ขออนุญาตนะคะแอนโทเป็นคนแบบหน้าสวยชิบหายมากยังคงเป็นคนนั้นเหมาะสมกับมงกุฎเหมาะสมกับความเป็นควีนเพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันส่งกำลังใจให้แอนโทนะคะไปคว้ามงที่เอลซัลวาดอร์ให้ได้นะคะซึ่งเพื่อนจะบินตอนตุลาปะถ้าจำไม่ผิดอะซึ่งตั๋วเอลซัลวาดอร์แพงมากมินก็เลยบอกแอนว่ามินจะไปส่งที่สนามบิน ถ้ามินอยู่กรุงเทพแล้วมินไม่ได้ติดอะไรที่ต่างจังหวัดมินจะไปส่งแอนโทเนียแน่นอนแล้วมินจะไปตะโกน Thailand Thailand เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแม่แอนส่งสุป้าเลยปังๆเท่านั้น เขาบอกว่าหลังบ้านหลังแรกมันจะเป็นบ้านที่อบอุ่นจริงไหมจากความรู้สึกของมิน มินรู้สึกว่า ความอบอุ่นของบ้านอะ มันอยู่ที่จังหวะชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าตัวเราอะ เขาเรียกว่าถ้าตัวเรา มันอยู่ที่ตัวเราถ้าตัวเราเป็นเด็กดี มินก็เชื่อมั่นว่าถ้าตัวเราเป็นเด็กดีมีความสามารถผู้ใหญ่หลายคนก็พร้อมที่จะโอบกอดเราแต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่เอาไหนเป็นคนไม่ได้เรื่องเป็นคนนิสัยไม่ดีเป็นคนเกเรต่อให้คุณจะกลับมาบ้านหลังแรกหรือบ้านหลังที่สองหรือบ้านของตัวเองแท้ๆที่มีพ่อแม่ที่คลอดเราออกมาแท้ๆมันก็ไม่อบอุ่นหรอกถ้าเราเป็นคนที่แบบว่านิสัยไม่ดีเป็นคนเกเรเป็นคนไม่เอาเรื่องอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมินอย่าบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราหมดเลยจังหวะมันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันจังหวะมันก็อาจจะเป็นจริงที่เขาเรียกว่าจังหวะชีวิตใช่ป่ะมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็มีส่วนในวันที่เราพร้อมสิ่งดีๆมักเข้ามาเสมอ